สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นภารกิจช่วงเช้านะครับ หลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้ที่บ้านเสร็จนะครับ ตอนเช้า เก็บมะม่วงสุกเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาดูนาครับ นาก็มี นาเราเพิ่งดำนะครับ นะครับ เพิ่งดำ เราก็ต้องเปิดน้ำ นี่ครับ เปิดน้ำจาก submerse ใส่นะครับ อันบน แล้วก็อันล่างก็ดึงนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ก็คือใช้ช่วยกันสองแรงนะครับ เครื่องเบนซินดึง เครื่องเล็กนะครับ แล้วก็อันบนก็ submerse ดึงนะครับ เพื่อให้น้ำท่วมพื้นดินนะครับ ป้องกันหญ้าขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าให้น้ำท่วมข้าวนะครับ เพราะไม่งั้นข้าวจะย่อยครับ เพราะว่าเราฉีดยาฆ่าหญ้าไว้นะครับ ก่อนที่จะดำนะครับ นะครับ ก็เป็นการลักษณะการทำนาครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าวันที่ 7 วันที่ 8 เราดำวันที่ 5 นะครับ ก็เดี๋ยวตามเกณฑ์นะครับ ก็ต้องมีการฉีดยาเดี๋ยวก็หว่านปุ๋ยนะครับ ตามกำหนดการนะครับ มันจะมีบอกอยู่แล้วว่าเราต้องใช้ต้องฉีดต้องหว่านช่วงเวลาไหนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไกลๆนี่เป็นพ่อครับ พ่อผมมานะครับเนี่ย ไม่ค่อยดีครับแกเป็นผ่าตัดบายพาสมานะครับ ไม่ค่อยมีแรง ผมก็เลยต้องมาทำนาช่วยทำนาครับ แล้วก็มาไลฟ์มาทำคลิปคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเราเลิกเราเขาเรียกอะไร เราออกจากงานมาเนี่ย เราต้องใช้ชีวิตแบบไหนครับ นะครับ ด้านข้างก็เขาดำก่อนครับ โอ้โห ข้าวเขาเริ่มแตกแล้วครับ โอเคอยู่นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวไก่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ของเราเป็นข้าวหอมนะครับ เป็นแม่พันธุ์ 5451 นะครับ นี่ครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งเลยเนี่ย เราต้องมาดูรอบนะครับ เพราะว่าเราดักรอบไว้ ไม่รู้ว่าจะมีปลาติดบ้างหรือเปล่าครับ ต้องมาดูทุกวันครับ ติดไม่ติดก็ต้องมาดู เมื่อวานปลาไหลติดครับ ปลาไหลตายนะครับ ปลาไหลที่ตายไปนะครับ เราเพื่อนๆอยากรู้ บางทีก็ เอ๊ะ ปลาไหลตายมันจะอร่อยไหม คือไม่อร่อยแน่นอนครับ แต่ว่าเรามาแปรรูปโดยการ แม่ เขาเอามาย่างนะครับ เอามาย่างเสร็จแล้วเช้าเนี้ยก็ตากนะครับ ตากพร้อมกับพวกปลาสร้อยครับที่หามาได้ครับ ย่างแล้วก็ตาก ทำอย่างเงี้ยครับ จนแบบมันแข็งครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ จนแข็งนะครับ แล้วก็เก็บไว้แช่เย็นไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่แช่เย็นก็เอาไว้ข้างนอกครับ แต่มันไม่น่าจะเหม็นหืนนะครับ เสร็จแล้วพอเราจะกินครับ แล้วก็เอามาตำครับตำให้ละเอียดป่นนะครับ แล้วก็เอามาโรยข้าวนะครับ แล้วก็น้ำพริกราดโห สุดยอดนะครับ เมนูนี้แน่นอนจริง นะครับ แล้วก็ปลาเมื่อวานก็ได้เยอะด้วยครับ ได้อีก 6-7 โลนะครับโอ้โห ปลาสร้อย ก็แม่ก็ทำแล้วก็ทำทั้งเกล็ดแล้วครับ แล้วก็ย่างทั้งเกล็ดแล้วก็ตากนะครับ อันนี้ก็ แล้วก็ขายได้ด้วยนะครับเมื่อวานขายปลาไปได้100ครับ6 โลเนี่ยขายปลากดใหญ่ไป ปลากดใหญ่ขายไปนะครับ ขายปลาตะเพียนใหญ่นะครับ2 ตัว100นะครับ แล้วก็ที่เหลือแม่ก็มาทำปลาเกลือนะครับ มา เอามาย่างนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ทำปลาร้านะครับ รายได้นิดๆหน่อยๆครับ ก็ต้องเอาครับ อยู่บ้านนอก นี่ครับ อันนี้เป็นสระเราครับ ก็ใกล้จะถึงที่ดักลอบแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ปกติที่นานี่ อันนี้ก็เป็นมะม่วงอกล่องนะครับ อกล่องขาว ปกติแล้วจะมีคนมาเหมาต้นนะครับ แต่ปีนี้ ไม่มีเพราะว่าคนเหมาต้นเดี้ยงไปแล้วครับ <laughs> คือป่วยไปแล้วครับ ก็เลยไม่มีคนมาซื้อครับ ส่วนมากเป็นโรคหัวใจตีบเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ ชาวบ้าน นะครับ เครื่องสูบน้ำเราก็ต้องมีไว้2เครื่องครับไม่แพงครับเครื่องละ 2,000 กว่าบาทครับ นะครับ ต้องมีเอาไว้สำรองไว้หัวท้ายครับ ดึงน้ำบางทีน้ำไม่พอก็ต้องช่วยๆกันดึงครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามนี่ไปครับ แล้วก็ ลอบจะอยู่ตรงที่วงเวิร์นะครับเดี๋ยวผมโดดแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ เรียบร้อยครับ มาดูกันครับ เห็นแต่หอยนะครับ ดูดิ อุ้ยนะครับ มีอะไรเนี่ย อุ้ย มีเต่าอ่ะ จะบอกนะเต่าตาย โอ้โห แย่แล้วนะครับ โอเค โห เสียจริตเลย ได้เต่าตัวหนึ่งครับ แล้วก็มี นี่ อะไรเนี่ย อะไรอะ ปูนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ สะเทือนใจนิดนึงเต่าตายนะครับ พอดีน้ำมันท่วมรอบครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไง ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าครับผม เฮ้ยสะเทือนใจอะ